สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Pragmatic Approach in G I and General Surgery Scenario ที่ เจ็ด นะคะ จัดทำโดย Extern ธนเทพและ Extern สุมนพันธ์ค่ะ อันนี้จะเป็นตัว summary content ของเรื่องที่จะพูดในวันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือจะเป็นการรีวิว paper เพื่อหาข้อสนับสนุนหรือข้อขัดแย้งกับทั้ง สาม statement ที่อาจารย์ได้ให้ไว้ใน scenario ค่ะ แล้วก็จะหา paper เพื่อหาข้อสรุปว่าใช้อะไรดีที่สุดระหว่าง chlorhexidine in alcohol chlorhexidine in water แล้วก็ povidone iodine ค่ะ แล้วก็ดูว่าเรื่องของ chlorhexidine in water เนี่ยดีกว่าตัว povidone iodine จริงหรือไม่ ระหว่าง scrub กับไม่ scrub ต่างกันหรือไม่ แล้วก็ควรใช้อะไรในการ scrub แล้วก็เรื่องของโควิด สิบเก้า pandemic แล้วก็ vaccination เนี่ยมีผลอย่างไรต่อการต่อเรื่องของ skin preparation ค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของ probiotic effect on skin preparation ค่ะ เรื่องแรกนะคะ นี่ก็จะเริ่มจากการพูดถึง paper ของตัว combination skin preparation with chlorhexidine and povidone iodine ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น paper ที่หามาได้นะคะ ก็จะเป็น paper ที่ทำในเรื่องของ systematic review แล้วก็ meta analysis of preoperative antiseptic with combination chlorhexidine and povidone iodine ค่ะ โดยใน paper นี้ค่ะจะเป็นการรีวิว paper ทั้งหมด สี่ paper ที่เข้า criteria ค่ะ โดย outcome ที่ดูเนี่ยจะดูจากเรื่องของ surgical site infection เป็น primary outcome ค่ะ โดยใน study นี้นะคะก็ได้ identify ผลออกมาว่าอัตราการเกิด surgical site infection เนี่ยในของกลุ่มคนไข้ที่ใช้แค่ตัว povidone iodine เนี่ยมี สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มคนไข้ที่ใช้ chlorhexidine มีทั้งหมด สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในกลุ่มที่ใช้เป็น combine chlorhexidine กับ povidone iodine เป็น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ที่ p value น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ซึ่งจากผลก็คือบอกได้ว่าเป็น significantly favor ไปทางตัว combine มากกว่าค่ะ แล้วก็ต่อไปจะพูดเรื่องของอว่าใช้อะไรเป็นตัว skin preparation จะดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น paper แรกที่หามาได้นะคะ จะเป็น paper ที่พูดถึง effect ของ preoperative skin preparation on postoperative wound infection rate ค่ะ โดยใน paper นี้ค่ะ จะเปรียบเทียบระหว่าง antiseptic ทั้งหมด สาม ชนิดค่ะ ได้แก่ตัว iodine in alcohol ตัว povidone iodine แล้วก็ตัว chlorhexidine in alcohol ค่ะ โดยใน paper นี้เขาจะทำการทดลองในเคส สามพันสองร้อยเก้า เคสค่ะ โดยจากทั้งหมดเนี่ย อัตราในการเกิดตัว surgical site infection นะคะ ก็จะมี สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ของในตัว iodine in alcohol ค่ะ แล้วก็ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์สำหรับ povidone iodine แล้วก็สุดท้ายจะเป็น เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในตัว chlorhexidine in alcohol ค่ะ ที่ p value เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ Paper ที่ สอง นะคะ จะเป็น paper ที่เปรียบเทียบระหว่างตัว chlorhexidine แอลกอฮอล์กับตัว povidone iodine ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็น paper ที่ publish ในปี สองพันสิบหก นะคะ เป็น paper systematic review ที่ทำโดย review paper ทั้งหมด หก paper ค่ะ โดยผลที่ได้ออกมาค่ะ ก็ ก็ได้ออกมาว่าจะ favor ไปทางตัว chlorhexidine แอลกอฮอล์มากกว่าค่ะ ก็อันนี้จะเป็น paper ที่ สาม นะคะจะเป็นตัว paper ที่ publish ใน White Rose Research Online ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ อันนี้จะว่าด้วยเรื่องการเปรียบเทียบระหว่าง chlorhexidine กับตัว povidone iodine เหมือนกันค่ะ โดยใน paper นี้จะ include ทั้งหมด สิบเจ็ด studies ค่ะ แล้วก็ตัว outcome เนี่ยจะค่อนข้าง favor ไปทาง chlorhexidine in alcohol ค่ะ ส่วน paper อันนี้นะคะจะเป็น paper ที่เปรียบเทียบระหว่างตัว chlorhexidine in alcohol กับ chlorhexidine in water for skin antiseptic ค่ะ โดยใน paper นี้ค่ะจะแบ่งผู้เข้าร่วมทั้ง เก้าร้อยสิบหก คนนะคะออกเป็น สอง กลุ่ม โดยกลุ่มหนึ่งจะใช้เป็นตัว chlorhexidine in alcohol แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งจะใช้เป็น chlorhexidine in water ค่ะ แล้วก็โดยผู้เข้าร่วมทั้ง เก้าร้อยสิบหก คนเนี่ยจะได้รับการ follow up ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ผลสรุปก็คือออกมาว่าตัว surgical site infection rate เนี่ยสำหรับตัว chlorhexidine in water จะอยู่ที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็สำหรับ chlorhexidine in alcohol จะอยู่ที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ที่ p value เท่ากับ ศูนย์จุดหก ค่ะ กล่าวก็คือไม่ได้มีความแตกต่างทางสถิติอย่างมีนัยสำคัญระหว่าง สอง กลุ่มนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น paper สุดท้ายนะคะ จะเป็น paper randomized control trial ค่ะ ที่ทำระหว่างตัว chlorhexidine in water แล้วก็ povidone iodine for surgical site preparation ค่ะ โดยอ่าอันนี้จะมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คนค่ะ ก็คือจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มเหมือนกัน เป็นกลุ่มที่ใช้เป็นตัว chlorhexidine in water แล้วก็เป็นกลุ่มที่ใช้ povidone iodine ค่ะ ซึ่ง outcome ที่ออกมาเนี่ยบอกว่าอัตราการเกิด surgical site infection สำหรับกลุ่มที่ใช้ chlorhexidine in water เนี่ยจะอยู่ที่ สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สำหรับตัวของ povidone iodine จะอยู่ที่ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ ที่ p value เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หกสาม ก็คือไม่ได้มีความแตกต่างทางสถิติอย่างมีนัยสำคัญระหว่างสองกลุ่มนี้ค่ะ โดยสรุปก็คือการใช้ chlorhexidine ร่วมกับ povidone iodine ในการทำ skin preparation เนี่ยค่ะได้ผลที่ดีกว่าการใช้ตัว chlorhexidine เดี่ยวๆ หรือว่าใช้ povidone iodine เดี่ยวๆ ในเรื่องของการป้องกัน surgical site infection ค่ะ แล้วก็ในการเปรียบเทียบระหว่างตัว antiseptic ทั้ง สาม ตัวค่ะ ก็คือได้ผลออกมาว่าตัว chlorhexidine in alcohol จะมี outcome ที่ดีกว่าตัว povidone iodine ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเปรียบเทียบระหว่าง chlorhexidine in water กับ chlorhexidine in alcohol แล้วก็ chlorhexidine in water กับ povidone iodine ก็คือไม่ได้มีความแตกต่างทางสถิติอย่างมีนัยสำคัญค่ะ
ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการ scrub นะครับ เขาเชื่อกันว่าการ scrub เนี่ยเอ่อจะเป็นการกำจัดเชื้อโรคที่อยู่ตรงบริเวณผิวหนัง เอ่อได้ทำได้ดีกว่าในเรื่องของการ paint แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อการติดเชื้อภายหลังการผ่าตัดให้ลดปริมาณที่ลดลงนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยในปี สองพันห้า มีการศึกษาที่เป็น prospective randomized control trial เปรียบเทียบระหว่างการที่เราทำการ scrub แล้วก็ paint ด้วย povidone iodine เทียบกับการ paint ด้วย povidone iodine แต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยผลงานวิจัยเนี่ยชี้ให้เห็นว่าการเกิด surgical site infection ของทั้งสองกลุ่มเนี่ยดันไม่มีความแตกต่างกัน ซึ่งนั่นเป็น สาเหตุที่ทำให้เราต้องมานั่งดูกันว่าตกลงจริงๆแล้วเนี่ยการ scrub เนี่ยมันมีมันช่วยลดในเรื่องของ surgical site infection ได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในงานวิจัยเนี่ยก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยครับว่า เอ่อเพราะว่า ในเรื่องของเกณฑ์ที่เขาบ่งบอกว่าไอ้สองกลุ่มเนี่ยมีความแตกต่างกันเนี่ยเอ่อเขาใช้เกณฑ์ที่ค่อนข้างกว้าง ดังนั้นงานวิจัยเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แบบตอบโจทย์อะไร มากนัก แต่ก็เป็นตัวที่กระตุ้นทำให้มีงานวิจัยต่อๆมานะครับ อันต่อมาเลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ parallel trial ที่เปรียบเทียบการเกิด เอ่อ bacterial colony นะครับเอ่อโดยที่เอ่อภายหลังเอ่อภายหลังการ paint ด้วย povidone iodine หรือ chlorhexidine ทั้ง ที่มีการ scrub แล้วก็ไม่มีการ scrub นะครับ อันนี้เป็นงานวิจัยที่ทำในปี สองพันเก้า นะครับ ในผู้ป่วย ห้าสิบ รายที่ พยายามที่จะ ผ่าตัดในเรื่องของ เท้านะครับ ซึ่งงานวิจัยเนี้ยก็ชี้ให้เห็นว่า ไม่ได้มีความแตกต่างในเรื่องของจำนวนแบคทีเรียโคโลนีนะครับ ภายหลังจากการ paint ด้วยไอโอดีนหรือ chlorhexidine หรือแม้แต่ มีการ paint มีการ scrub หรือไม่มีการ scrub นะครับ ซึ่งงานวิจัยเนี้ยก็ชี้อีกอย่างหนึ่งว่าโอเค ในเรื่องของการ scrub เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลมากนัก แต่งานวิจัยนี้ก็มีประเด็นอยู่นิดนึงครับ ตรงที่ว่าจำนวนผู้ป่วยที่นำมาใช้ในงานวิจัยเนี่ยค่อนข้างน้อย นะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์อะไรมากนักเช่นเดียวกันนะครับ จึงมีงานวิจัยอีกอันหนึ่งครับ เป็น systematic review นะครับซึ่ง รวบรวมข้อมูล Data จาก paper ทั้งหมดทั้งสิ้น สามร้อยเก้าสิบเก้า อันนะครับ จาก สาม Database จนถึงปี สองพันสิบสี่ นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็หยิบมาทั้งหมดเลือกคัดเลือกมาทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย เก้า อัน เพื่อมาดูว่า การลงจริงๆแล้วเนี่ยการ scrub เนี่ยมีผลต่อการเกิด surgical site infection หรือไม่ ซึ่งในผลลัพธ์เนี่ยเขาก็พบว่าการ scrub เนี่ยไม่ได้มีผลต่อในเรื่องของเอ่อ surgical site infection แต่เพียงอย่างใดนะครับ โดยที่เอ่อ relative risk เนี่ย หนึ่งจุดศูนย์แปด แล้วก็ absolute risk reduction เนี่ยมีเพียงแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ แต่เขาก็ยังไม่ได้ฟันธงแต่ทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าไอ้จำนวนไอ้ paper ที่เขาหยิบมาเนี่ยมีจำนวน data จำนวนผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างน้อย แล้วก็จำนวนแล้วก็งานวิจัยที่เขาหยิบมาเนี่ยก็มี limitation ที่ค่อนข้างเยอะ เขาจึงไม่ได้ฟันธงนะครับ แต่จากนี้ทั้งนั้นจากทั้งสามงานวิจัยที่หยิบมาเนี่ยครับก็ชี้ให้เห็นว่าในเรื่องของการ scrub เนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลต่อการลดในเรื่องของ surgical site infection นะครับ ต่อมาเลยก็เป็นเรื่องของโควิดแล้วก็ผลต่อการทำ skin preparation นะครับ ในส่วนของเท้าความก่อนนะครับ ก็ในเรื่องของสถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยครับ ก็ทำให้มีประเด็นในเรื่องของว่าแล้วการ care ของ surgical การ care แผลหรือว่าการเกิด surgical site infection เนี่ยมันจะมีมันจะมีความมากขึ้นหรือลดลงอะไรหรือเปล่านะครับ ทีนี้ก็มีงานวิจัยอันนี้ครับ ที่เป็น retrospective control ซึ่งทำในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ ติดตามผู้ป่วยจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ราย เพื่อดูว่าเอ่อ incident การเกิด surgical site infection ในช่วงโควิดเนี่ยครับ แตกต่างจากช่วงก่อนโควิดมากน้อยเพียงใด ซึ่งงานวิจัยนี้บ่งบอกว่าการเกิด surgical site infection ในช่วงโควิดเนี่ยครับกลับลดลงเมื่อเทียบกับตอนก่อนช่วงโควิดนะครับ เป็น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้เขาตั้งข้อสังเกตไว้ว่าอาจจะเกิดจากการที่ทั้งแพทย์และก็ตัวผู้ป่วยนะครับใส่ surgical mask แล้วก็มีเรื่องมีการกักไม่ให้ญาติผู้ป่วยเข้าเยี่ยม ซึ่งอาจจะเกิด infection ในช่วงนั้นได้นะครับ แต่ทั้งนี้ในในเรื่องของการทำ skin preparation ในช่วงโควิดเนี่ยครับ ไม่ได้มีงานวิจัยอันไหนที่บ่งบอกชัดเจนว่าควรจะมี management หรือว่ามีเป็น guideline อะไรที่จะทำในช่วงนี้นะครับ แต่มีเป็นในเรื่องของคำแนะนำสำหรับการดูแลผู้ป่วยผ่าตัดในช่วงโควิด ทั้งผู้ป่วยที่สงสัยว่าเป็นว่าจะเป็นโควิด หรือผู้ป่วยที่เป็นโควิดแล้วนะครับ เขาก็บ่งบอกเอ่อมีมีรายละเอียดอยู่พอสมควร แต่ว่าไม่ได้ลงลึกในส่วนของเอ่อ skin preparation นะครับ จะขอพูดในส่วนของสองอันใน paper สองอันนี้คร่าวๆนะครับ เขาก็บอกไว้ว่าเอ่อ การที่เราเนี่ย มีการผ่าทำการผ่าตัดในช่วงโควิดนะครับเขาก็แนะนำให้มีการเปิดห้องผ่าตัดที่ แบ่งผู้ป่วยที่แบบสงสัยในภาวะโควิดหรือว่า เป็นวินิจฉัยแล้วว่าเป็นโควิดเนี่ยครับแยกไปต่างหากนะครับในส่วนของบุคลากรแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยครับก็แนะนำให้ ให้แบบเตรียมเตรียมเอาไว้ให้เพียงพอแต่ ให้ใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การแต่งกายครับก็แนะนำให้ใช้ให้ใส่ พี พี อี ให้เหมาะสมนะครับแล้วก็ให้มีการล้างมือแล้วก็แนะนำให้ใช้อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แล้วทิ้ง มากกว่าอุปกรณ์ที่จะเอากลับมาใช้ซ้ำนะครับ ส่วนสุดท้ายเลยครับก็คือเรื่องของโปรไบโอติกใน surgical site infection นะครับ ทำไมถึงต้องเป็นโปรไบโอติกนะครับคือเคยมีการวิจัยที่เขาเคยทำแล้วเขาตั้งข้อสังเกตไว้ว่า ในส่วนของจุลินทรีย์ในร่างในลำไส้มนุษย์เนี่ยครับมีส่วน ต่อการเกิดในเรื่องของ surgical site infection ครับนั้นเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตเลยว่าการที่ถ้าเราให้จุลินทรีย์ที่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ยครับ น่าจะช่วยลดในเรื่องของ การเกิด surgical site infection ได้นะครับทีนี้การวิจัยเนี่ยครับก็เป็น systematic review เช่นเดียวกันนะครับที่รีวิว paper ทั้งหมดทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง งานวิจัยนะครับเอ่อเขาหยิบมาทั้งหมดทั้งสิ้น สามสิบห้า อัน แล้วเปรียบเทียบกันดูว่ามีปัจจัยหรือเอนไซม์ใดๆที่ มีส่วนช่วยในเรื่องของ เอ่อ เนี่ยครับในส่วนที่สามารถช่วยได้นะครับแล้วก็ ดูอีกอย่างหนึ่งก็คือดูเรื่องของการเกิด surgical site infection หรือว่าเรื่องของ complication จากการผ่าตัดอื่นๆที่ในเรื่องโปรไบโอติกอาจจะช่วยลดได้นะครับซึ่งงานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกสรุปไว้ว่าการที่เราให้โปรไบโอติกเนี่ยก็สามารถลดในเรื่องของการเกิดในเรื่องของ diarrhea การเกิด อาการอืดแน่นท้องนะครับ การเกิด ยู ที ไอ การเกิด pneumonia หรือ sepsis ได้นะครับแล้วก็ สามารถลดในเรื่องของ การให้ antibiotic แล้วก็ระยะเวลาการอยู่ในโรงพยาบาลได้นะครับ การสรุปก็ประมาณนี้นะครับจบ ขอบคุณครับ